สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยกับอาจารย์โจ๊กบ้านสมเด็จ โดยมีพี่พยัพชินวัตรเข้ามาศึกษาพระสมเด็จกับอาจารย์โจ๊ก สักองค์สององค์สักรุ่นสองรุ่นที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน อาจารย์โจ๊กวันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรครับ
ครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรา มาดูพระด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวมีตำนานพระด้วยว่าทำไมมีหูข้างเดียวมีหูสองข้างแต่ว่าเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูเนื้อมวลสารนะครับอันนี้เป็นพระของทางพี่พายัพชินวัตร
พี่พยัพอันนี้พาอะไรได้มาจากไหน
พระสมเด็จวัดระฆัง ก็ได้มานานแล้วนานนาน
ครับ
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 เคยส่องด้วยกล้องธรรมดา
สองของธรรมดา
พอส่องด้วยกล้อง 1000x แล้วรู้สึกไง
ก็ ชัดเจนมากขึ้นเยอะเลย
คือตื่นตาตื่นใจไหมครับเวลาเห็นด้วยกล้องหรือแบบว่าไม่ต้องหลีไฟไม่
ก็คุ้นเคยกับกล้อง 1000x
คุ้นเคยกับกล้อง 1000x พี่ใช้
ครับแต่ว่าวันนี้อยากจะมาดูปรมาจารย์ผู้ที่จะศึกษานะฮะมวลสารอย่างแท้จริงว่าอ๋อมันเป็นยังไงแล้วก็จะวิเคราะห์ว่าในพระองค์หนึ่งเนี่ยมีมวลสารอะไรบ้าง
ครับ
แล้วก็ คือที่แท้เขาเรียกว่าพระแท้เนี่ยเป็นยังไง มวลสารทั้งหมดดำรงอยู่ยังไงการ เพาะตัวการยุบตัวของแต่ละองค์
แต่ละหมดชนิด
แต่ละชนิดอาศัยอะไรเป็นหลักก็เลยมาขอให้ท่านผู้รู้ วิเคราะห์ให้ครับ
พี่ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
อะไรนะ
พี่ยังไม่ค่อยไม่รู้เท่าไหร่แล้วก็มีพระมานานแล้ว
คือควัก เรารู้สมัยก่อนเนี่ยเรารู้ด้วย 10x
อ่า
วันนี้รู้ด้วย 1000x ก็แตกต่างกันเยอะ
ครับ
สมัยก่อนเราดู ก้อนดินวันนี้เราเห็นภูเขามันก็แตกต่างกันเยอะนะ
ครับ อ่า <laughs> โอเคครับ
ครับ
อาจารย์โจ๊กอ่ะ
ครับก็ต้องบอกผมก็ไม่ได้ไปถึงขนาดเป็นปรมาจารย์นะครับแค่เป็นผู้ศึกษาคนหนึ่งนะครับที่อาจจะ ดูหนังสือเยอะหน่อยนะครับแล้วก็อาจจะมีโอกาสได้ดูพระเยอะนิดนึงนะครับเท่านั้นเองทีนี้เบื้องต้นครับ
ครับ
<coughs> หลังจากเราได้มาครับนี่เราปฏิเสธไม่ได้ต้องดูด้วยตาเปล่าก่อนนะครับ
เราต้องดูด้วยตาเปล่าก่อน
ด้วยตาเปล่าก่อนครับอย่างเนี้ยผมดูด้วยตาเปล่าเนี่ยสิ่งที่เราเห็นคืออะไรครับก็คือเนื้อพระเนี่ยออกเป็นสีขาวขุ่นอมเหลืองนะครับซึ่งตามทุกบันทึกเนี่ยบอกว่าเป็นเนื้อพระที่มีเยอะที่สุด คือเนื้อนี้นะครับทีนี้เนื้อนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อที่หนักไปทางปูนเปลือกหอยนะครับมวลสารจะเป็นมวลสารหลักคือปูนเปลือกหอยส่วนพิมพ์นะครับพิมพ์นี้เนี่ยเป็นพิมพ์สุโขทัยนะครับ
อ่า
แล้วก็ลักษณะก็คือเป็นนะครับเกศเนี่ยเรียวแหลมทะลุซุ้มนะครับแล้วก็ เรียกอีกมุมหนึ่งถ้าตามบันทึกปู่คำเรียกว่าเป็นพระที่มีชายจีวร นะครับพระที่มีชายจีวรอยู่ตรงนี้นะครับเพลินชายจีวรตรงนี้มีมวลสารพระกำแพงพอดีเลยแตกนะครับ
อ่า
ชายจีวรเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์พระประธานที่เรารู้จักกัน
ครับ
นะครับแล้ว ในความเป็นพิมพ์ชายจีวรเนี่ย ถ้าจะบอกว่าเป็นแม่พิมพ์ของหลวงวิจารณ์เจรนัยเนี่ยนะครับตามหลายตำราเนี่ยก็คือเขาจะมีเส้นนะฮะเส้นกรอบเนี่ยครับลากมาอยู่ระหว่างหัวไหล่กับข้อศอกซ้ายนะ
อาจารย์
ครับ
ใส่กล้องให้ดู
ได้ครับอาจจะขึ้นขอขึ้นกล้องใหญ่แล้วนะครับ
ได้ไหม ครับ
นะครับ ในเส้นโอ้แต่ว่ามันอาจจะต้องถอยนิดนึงนะครับเพื่อให้เห็นภาพรวมก่อนนะครับแล้วค่อยซูมนะครับ นะฮะ คืออันนี้เนี่ยเราก็ ไกลไปเลยทีนี้นะครับต้องดูองค์ประกอบพระนะครับนี่ครับ
อ่า
นะครับ เส้นเนี่ยเห็นไหมฮะ เส้นนี้นะฮะ จะเป็นกรอบเนี่ยด้านซ้ายมือองค์พระเนี่ยเขาจะตัดลงมาอยู่แค่นี้ ซึ่งอยู่ระหว่างหัวไหล่กับข้อศอกนะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ที่เจอในแม่พิมพ์ที่เป็นหลวงวิจารณ์นะครับทั้งนั้นเลย
อาจารย์ตรงไหนที่เรียกว่าชายจีวรอ่ะ
ชายจีวรอยู่นี่ นะครับชายจีวรซึ่งต้องบอกว่าชายจีวรเนี่ยนะครับในพระพุทธรูปสำคัญของประเทศเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็น
อ่า
เราจะเห็นก็คือมีพระมหาพุทธพิมพ์อยู่ที่วัดชโย จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับคือเป็นพระปางสมาธิและมีชายจีวรซึ่งพระมหาพุทธพิมพ์เนี่ยสร้างโดยสมเด็จพุทธจารย์โตบูรณะโดยรัชกาลที่ 5แต่ว่าคำว่ามหาก็แปลว่าใหญ่
ครับ ครับ ครับ
นะครับพุทธพิมพ์ก็พิมพ์อยู่แล้วว่าเนี่ยก็คือพระพิมพ์ใหญ่
ครับ
อันนี้ก็คือความเชื่อมโยงกันนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็คราวนี้ พอเรามาดูเนื้อมาดูที่องค์พระครับอันนี้ผมซูมแบบไกลๆก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
สิ่งที่เราต้องดูเลยก็คือว่าหนึ่ง <coughs> มวลสารเนี่ยเป็น ปูนเปลือกหอยนะครับแล้วก็มีกลุ่มเขาเรียกว่าคือพระเนี่ยดูมีความหนึบนุ่ม ความนุ่มมาจาก ข้าว มาจากกลุ่มที่เป็นไกรอาหารนะครับ
ครับ
ที่มีส่วนผสมนะครับแล้ว องค์นี้เนี่ยต้องบอกว่าการสร้างของท่านเนี่ยตั้งใจให้สีเป็นสีนี้
ทำไมอาจารย์ถึงพูดว่าตั้งใจ
เพราะว่าเนื้อพระครับมีหลายสี
ครับ
นะครับมีที่เป็นออกผงเกสรเยอะๆก็จะออกเป็นสีเหลืองนะครับถ้าผงใบลาน
ครับ
ใบลานจะเป็นดำแต่เป็นดำน้ำตาล
ครับ
ถ้าเป็นแม่พิมพ์เผาก็จะเป็นดำสนิท
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีสีที่เป็นกลุ่มที่เป็นน้ำอ้อยเคี่ยวอันนี้ถือว่าเป็นพระที่อยู่ในยุคที่ใช้น้ำมันตังอิวแล้ว นะครับคือคราบที่ขึ้นมาเนี่ย จริงๆเราต้องบางคนจะคิดว่าถ้าเป็นแก่น้ำมันเนี่ยมันออกจะเหลืองมากจริงไม่ใช่ผมมีทดลองทำดูแล้วใส่น้ำมันก็ขาวเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นน้ำอ้อยเคี่ยวปุ๊บเนี่ยน้ำอ้อยจะขึ้นมาเคลือบที่ผิวทั้งหมดจนเป็นสีน้ำตาลบางทีขัดไม่ออกด้วย
ครับ
ฉะนั้นอันนี้เราก็แยกแยะจาก
ครับ
คือรู้จากเนื้อหาคราวนี้พอมาดู มวลสารนะครับมวลสารสำคัญเลยที่พระสมเด็จวัดระฆังนะครับทุกองค์จะต้องมีก็คือพระกำแพงครับ
เดี๋ยวอาจารย์ครับไอ้เส้นอย่างนี้เนี่ยเป็นเส้นของตรงนี้นะครับ
ครับ
อย่างเงี้ยเนี่ยเป็นเส้นของวัสดุที่ใส่บรรจุพระเป็นเส้นของกล่องบรรจุพระ
ว่าถูกครับ
ใช่ไหม
สีแดงนี่คือติดมากับกล่องกำมะหยี่นะฮะ
เนี่ยเป็นเส้นอย่างนี้นะครับเส้นเหล่านี้นะครับเป็นเส้นที่
ไม่เกี่ยวกันนะฮะ ครับ
กล่องกำมะหยี่ที่บรรจุพระนะครับ
ติดมา ครับ
คือถ้าสังเกตด้วยกล้องธรรมดาไม่เห็น
คราวนี้ ครับคราวนี้สิ่งที่เราดูนะครับคราวนี้พอเรายังไม่ดูมวลสารนะครับเรามาดูที่องค์พระครับ
ครับ
คือปกติเนี่ยมวลสารทุกชนิดนะครับถ้าทำด้วยวิธีโบราณเนี่ย ไม่จำเป็นต้อง100 ปีครับก็หดแล้วเพราะว่าครั้นี้เขาเรียกว่าเป็นการเซตตัวของมวลสาร
ครับ
นะครับอย่างเนี้ยซุ้มเนี่ยเขาก็ไม่ได้เรียบสนิทนะครับเห็นไหม
ครับ
มีการหด ยุบบางท่านบอกว่าพระแท้จะต้องเป็นกลุ่มที่เนื้อเน่า
อ่า
บางคนชอบแบบนี้
ครับ
คือต้องเข้าใจว่าเนื้อจะเน่าได้ก็ถ้ามวลมันอยู่ที่มวลสารตั้งต้น
ว่ามีเยอะมากมีเยอะขนาดไหน
ถ้ามวลสารตั้งต้นเป็นกายหาร
ครับ
เป็นเกสร แล้วใส่เรื่อยๆครับ
มันยุบตัวเยอะ
ครับ
มันใช่ครับมันจะยุบตัวแล้วถ้าตัวไหนไปโดนเหงื่อแล้วโดนจุลินทรีย์มันไปเป็นที่สะสมของจุลินทรีย์มันก็ทำหน้าที่ย่อยสลายไปเอง
เออ
มันก็จะเน่า
ครับ
อันนี้เป็นปกติคือนี่ต้องอยู่ด้วยถ้าพานไม่ค่อยใส่ก็จะอีกแบบหนึ่ง
ครับ
เพราะเนี่ยรายละเอียดเยอะนะครับคราวนี้เราดูธรรมชาติก่อนเราเห็นแล้วว่านะครับมีการหดมีการเซ็ตตัวคือยังไงก็ตามปูนก็ดีข้าวก็ดีครับพวกนี้ต้องหดตัวหมด
ครับ
นะครับอันนี้เราจะเห็นแล้วว่ามีการหดแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นตลอดองค์พระเลยอย่างนี้ครับเนี่ยกลุ่มที่เป็นพระกำแพง นะครับ ที่เป็นซุ้มกอ
เป็นเนื้อของ
เป็นก้อนเลยใช่ครับ
พระกำแพงเป็นเนื้อของ
ใช่ครับ
ครับ
ซึ่ง โอมีในบันทึกบอกว่าท่านไปเอามาเป็นลำเรือนะครับแล้วก็ต้องการมาสืบทอดอายุพุทธศาสนาด้วย
เดี๋ยวก่อน มีอยู่ในบันทึกว่าพระกำแพง
ครับ
ท่านขนมาเป็นลำเรือนะครับ
ครับแล้วก็
เหมือนกับ ผงใบลานที่ขนมาจากอยุธยาเป็นลำเรือ
ครับ ที่สำคัญคือพระกำแพงเนี่ยมีถึงขนาดว่าระดับข้าราชการเนี่ยนะครับสมัยเรียกปัจจุบันเหมือนผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย
ครับ
ไปดูแล้วก็รายงานกลับมาถึงพระมหากษัตริย์ว่าตามที่สมเด็จโตท่านบอกอย่างนี้อย่างนี้เราได้ไปเจอบันทึกศิลานี้แล้วก็เจอพระกำแพงนี่มีหมดมีเขียนไว้หมดนะครับ
มีเขียนไว้หมดมีเขียนไว้
มีเขียนไว้หมด
ในบันทึกของการศาสนา
อันนี้
และสีน้ำเงินนั่นอะไรฮะ
แบบนี้นะครับอันนี้น่าจะเป็นคือด้วยกล้องนะครับจริงๆแล้วน่าจะเป็นสีดำ เนี่ยครับ
อ๋อ
ถ้าดำด้านเนี่ยเป็นผงถ่าน
จุดตรงจุดไหนอาจารย์จะเอามือชี้นิดหนึ่ง
เนี่ยดำด้านเนี่ยเป็นผงถ่านนะครับ
ถ้าดำด้านเป็นผงถ่าน
ผงถ่านครับส่วนมันวาวเนี่ยนี่คือเป็นเหล็กไหล นะครับ คือถ้าเป็นเหล็กทั่วไปก็สนิมขึ้นแล้วนะครับอย่างเงี้ยพอเราเห็นปุ๊บเรารู้เลยว่าพระองค์นี้เนี่ยแม่เหล็กดูดได้
ไม่
แน่นอน
บอกฟันธงได้เลย
ได้เลยครับเพราะเมื่อกี้จริงๆเห็นหลายจุดแล้วนะครับเอาค่อยๆดูนะครับ
ครับจุดอื่นอาจารย์ดูจุดอื่นนิดนึง
อันนี้ก็อยู่ในมวลสารที่จำเป็นจะต้องมีนี่พระกำแพงนะครับนี่ก็เป็นกลุ่มพระกำแพงครับคราวนี้พระกำแพงเนี่ยหลายคนบอกกำหนดว่าต้องสีนี้สีนั้นเนี่ยจริงไม่ได้
ครับ
อยู่ที่ว่าการใช้งานด้วยนะครับแล้วไปเจอกับมวลสารไหนของพระอีก
ครับ
ถ้าบางทีไปเจอกับพระมวลสารเข้ม ก็เข้มตามไปอีก
การเผาไม่เท่ากัน ก็เป็นสีทำให้สีแตกต่าง
ส่วนหนึ่งมาจากต้น ใช่ครับต้นตอของพระเองพระกำแพงเองก็สีไม่เหมือนกันอีก
ครับ
นะครับนี่คือทั้งหมดนะครับ ตรงนี้นะครับ กลุ่มนี้ก็จะเป็นแร่ที่เป็นกลุ่มเหล็กไหลนะเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่มีกระจายเต็มองค์พระเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเห็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเรารู้แล้วว่ายังไงแม่เหล็กดูดได้นะครับส่วนเนื้อพระนะครับ พอเราดูขยายเนี่ยครับผมขออนุญาตซูมแล้วนะ เดี๋ยว ขอเข้าให้ใกล้ขึ้นเพื่อจะได้เห็นความคมชัดมากขึ้นนะครับ คือเราจะเห็นคือการคำว่าเนื้อเนี่ยที่มีการแตกลายครับ นะครับจริงๆเนี่ยมองด้วยกล้อง 60x ก็ยังจะไม่ค่อยเห็นแบบนี้เลยอันนี้เป็นการแตกที่เชิงละเอียดนะครับเพราะเนื้อเขาเป็นเนื้อละเอียด
ครับ
นะครับซึ่งสวยงามนี่เป็นธรรมชาตินะครับ ถ้าเป็นกลุ่มลักษณะแนวแตกแบบนี้ครับ พระใหม่จะไม่มี พระที่ทำมาใหม่ๆเนี่ยจะไม่มีนะครับ
เฮ้ย อาจารย์ครับ
คือความแตกเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นชั้นๆของการยุบตัวถ้าเรามองลึกเข้าไปอีกนะน่าจะเป็นการชั้นของการยุบตัวของสสารต่างๆเพราะว่าพอหลังจากคนแล้วมันก็จะไม่เท่ากัน
ครับ ครับ ครับ
ครับ
พอไม่เท่ากันแล้วก็เสร็จแล้วการยุบตัวมันก็จะเป็นร่องเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะเรามองเหมือนกับเป็นแตกแต่ถ้าเราขยายเข้าไปเป็นกล้อง 10,000x อะไรเงี้ยเราก็จะเห็น
ฮะ ใช่ครับ โอ้
ครับ
การ
จริงๆถ้าอันนี้เนี่ยก็จะเห็นเป็นชั้นเลยเหมือนกันอย่างที่พูดนะครับนี่ผมจะซูมเข้าไปให้เห็นนะ
ใช่ไหมครับ
ให้ใกล้ขึ้นแป๊บนึงนะ นี่ครับเนี่ย คือถ้าเรามองแบบละเอียดขึ้นปุ๊บเนี่ยจะดูเป็นก้อนละ คือ เขาเรียกว่าการหดตัวของเนื้อสารที่ผสมกันเนี่ยหดไม่เท่ากัน นะครับถ้าเป็นกรณีที่เป็นน้ำอ้อย มันจะถูกบีบออกมาข้างนอกอยู่
มันถูก คัดออกมาแต่
เดี๋ยวผมมีองค์หนึ่งที่เป็นน้ำอ้อย
ใช่ครับ โอ้ได้ดีเลยครับคราวนี้เราจะเห็นแล้วนะเนี่ยองค์นี้นะครับกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มพระกำแพงที่เนื้อละเอียดมากนะครับเป็นเม็ดเล็ก คือ ดินเจ็ดโป่งกับมวลสารที่อยู่ข้างในองค์พระจะแตกต่างกันถ้าเป็นดินเนี่ยนี่เขาจะกลืนกัน
เปลี่ยนเป็นเนื้อเดียวกับ
ใช่ครับเป็นดินผสมนะครับเวลาปั้นแต่ถ้าเป็นก้อนมวลสารเนี่ยจะแยกตัวออกมานะครับ
ครับ เป็นผสมครับ
นี่เราก็จะเห็นมีผงถ่านนะครับตัวนี้ผงถ่านแล้วก็ นี่เม็ดทองครับเนี่ยเจอแล้ว นี่ อันนี้คือทองนะครับนี่คือทอง
เม็ด ทองนี่เราต้องปรับ
ดูนะฮะสีต่างกันนะ
ครับ
ผมปรับให้สะท้อนแสงได้นะมีความวาวนะครับ
อ่า ครับ
คือใน หนังสือฉันทิศกระแสศิลป์บอกว่ามีทุกองค์
เม็ดทองมีทุกองค์
มีทุกองค์นะครับแต่ว่าเล็ก เนี่ยเล็กมากคือเราดูนี่เราขนาดขยายนะครับต้องบอกว่ากล้องเนี่ยมันเกิน 1,600 อยู่แล้วจอนี้ก็ใหญ่อีกแล้วนี่เราเป็น
อ่า
4K ด้วย
อ่า
เรายังเห็นแค่นี้เองแค่เท่าหัวไม่ขีดเอง
พี่ฉัตรทิพย์กระแสสินที่เขาเขียนเนี่ยตอนนั้นไม่มีเทคโนโลยีเขารู้ได้ไงเขาอ่านจากบันทึก
ไม่มีครับ เขารู้จากพระธรรมถาวรที่อยู่กับสมเด็จโตบอกว่ามีแต่ว่าเป็นผงทอง
อ่า พูดแล้วขนลุกเลย
ครับ
ฉัตรทิพย์กระแสสินเนี่ยเป็นคนเขียนหนังสือประมาณปีไหน
2492ครับ
พ.ศ. 2492
ครับ
ตอนนั้นไม่มีกล้องไม่มีอะไรเทคโนโลยีแต่เขา
ไม่มีครับ
เป็นจากคำบอกเล่า
ใช่ครับเขาบอกมีทุกองค์
ครับ
แต่ก็คือมีทุกองค์เนี่ยไม่แน่ว่าเราจะเห็นทุกองค์ผมใช้คำนี้เดี๋ยวไม่ใช่ว่าพอคนฟังปุ๊บ
ใช่
ต้องมีเท่านั้นอย่างนี้
ครับ
คือมีแล้วไม่ใช่ว่าเราจะเห็นให้หมดครับอันนี้คือเราเห็นละ
ครับ
องค์ประกอบนะครับมีทอง มีแร่ เหล็กเนี่ยกระจายเยอะคราวนี้ จะมีกลุ่มที่เป็น เหล็กไหลไพดำอันนี้จะออกไปทางเหล็กไหลเงินยวงครับแต่ว่าจะใช่หรือเปล่าเนี่ยผมตอบไม่ได้
ครับ
นะครับเพราะว่ามันก็ต้องเอาเหล็กไหลเงินยวงมาวิเคราะห์ธาตุแล้วก็วิเคราะห์อันนี้
อืม
แต่ว่าเป็นกลุ่มเพราะว่า คติความเชื่อของการใส่เหล็กไหลนะครับมีมาตั้งแต่ทิเบตแล้วนะครับที่เราไปดูงานวิจัยอย่างนี้ก็ใช่
มีคนทำวิจัยไว้แล้วนะครับว่าสร้างพระต้องใส่เหล็กไหลไพดำ
ครับ เขาถือว่าเหล็กไหลเนี่ยเป็นธาตุธรรมชาติธาตุศักดิ์สิทธิ์ธรรมชาติต้องใส่
ครับ
ดินก็ต้องใส่นี่ก็มีดินอยู่ด้วยนะครับแต่ก็คือดินสอคราวนี้
อ่า
สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับคือผงวิเศษครับ
ครับ
อันนี้ถามว่าพระองค์นี้ผงวิเศษอยู่ไหนนะครับเนื่องจากว่าพระเป็นเนื้อขาวนะครับ ดูยาก แต่ว่าเราดูได้อย่างนี้ครับเห็นไหม ก้อนนี้ครับ คือผงวิเศษ นะครับผงวิเศษคือเป็นผงดินสอ ผงดินสอที่คัดกลุ่มที่เป็นจริงๆในบางบันทึกก็บอกเอาดินลพบุรีมาด้วยกลุ่มดินสอพอง
ดินสอพอง
นะครับซึ่งดินสอที่ว่านี่คือดินสอที่อันนี้เป็นทองนะที่อยู่ข้างๆนะครับนี่ก็ทอง
ครับ
นะครับพอนี้เราลดแสงลงเนี่ยเราก็จะเห็นการสะท้อนอีกแบบนะครับ คราวนี้ ทำไมถึงเห็นเป็นก้อน ต้องคิดว่าการทำดินสอเนี่ยเหมือนชอล์กต้องแข็ง
ครับ
นะครับแล้วในบันทึกเนี่ยบอกว่าในใบลานในใบกระดาษสาเนี่ยเขียนว่าตำหยาบตำเป็นขั้นตอนสุดท้าย
อ่า
ไม่ได้ตำพร้อมกับเนื้ออื่นนะครับตำเป็นขั้นตอนสุดท้ายพอหยาบแล้วเป็นก้อน
คือตำเป็นก้อนแล้วก็มาผสมทีหลัง
ครับ
ครับ
ไม่ได้บดไม่ได้เอามวลสารทั้งหมดมาแล้วมาบด
ไม่ได้บดรวมกัน
ครับ
มวลสารผงจะเป็นอย่างอื่นแต่ว่าถ้าเป็น ผงวิเศษนะครับ ตีนี้สิงเห อิทธิเจมหาราชพุทธคุณปัทมังเนี่ยทั้งห้าเนี่ยคือเป็นก้อนครับเราจะเห็นแบบนี้นะครับ นี่ผมลดแสงปุ๊บเนี่ยเราก็จะมองเห็นแล้วว่ามีนะครับ เราหานะครับไล่หา ดูนะครับนี้เราเจอทองเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แต่ว่าอย่างเงี้ยครับอย่างก้อนอย่างนี้ก็ใช่ เนี่ยนะครับสีที่ชัดอันนี้ก็เป็นพักกำแพงนะอยู่ด้วยกัน แต่อย่างเนี้ยพอผมลดแสงปุ๊บสีออกมาเป็นน้ำตาลเลย
ครับ
นั้นแต่ก็ไม่ทราบว่าเวลาดูผ่านกล้องมือถือเนี่ยจะเห็นเป็นสีไหนนะครับ
ครับ
แต่ว่าเราตอนนี้เราเห็นชัดนะครับ ขาวขาอย่างกลุ่มนี้เป็นกลุ่มแคลไซต์นี่เป็นคราบอย่างเงี้ยแคลไซต์ที่ขึ้น
อ่ะ
เดี๋ยวค่อยว่าจริงแคลไซต์คืออะไร
ครับเราว่าไปอีกบทหนึ่ง
เยอะ พูดยาวนะครับยาว
บทอีกบทหนึ่งต่างหาก
นี่เราก็ดูนะครับเนี่ยกลุ่มพวกนี้พอละเอียดขึ้นปุ๊บก็อย่างที่บอกการหดตัวที่ไม่เท่ากัน ของมวลสารมันก็อาจจะมีการแยกแต่ว่ารอยแยกระดับนี้มองด้วยกล้อง 10x ไม่เห็นแน่ นะครับ
10x เห็นอะไรมากอาจารย์จะเห็นเส้น นี่ผมเห็นนี่พี่เปลี่ยนกล่องมาสองครั้งก็คือกล่องสีน้ำเงิน
ครับ
ก่อนหน้านี้พี่ใช้กล่องสีน้ำเงินแน่นอนเพราะในนี้มีเส้นสีน้ำเงิน <laughs> เนี่ยคือไอ้เส้นนี้เป็นเส้นของกล่องบรรจุพระนะครับก็คือก่อนหน้านี้
ครับ โทษ นะครับ
พี่ใช้ใส่กล่องสีน้ำเงิน
ครับคราวนี้ตัวนี้เนี่ย นี่เป็นกลุ่มตรงนี้นะฮะเดี๋ยวดูสีก่อน นี่เขาออกดำเงาครับอันนี้คือเป็นกลุ่ม เหล็กไหลไพดำที่มีบันทึกก็คือว่า เนื้อเนี่ย จะดำนะครับแต่ว่ามีเงาถ้าดำด้านเนี่ยก็คือเป็นฐาน
ครับ
นะครับแล้วก็เนี่ยพอเราดูไปเรื่อยๆครับคือเอาจริงถ้าดูกล้องให้ดูได้ทั้งวัน ตัวนี้ก็เม็ดทองนะครับ
เอาถ้าดูกล้องนี้ดูได้ทั้งวัน
ดูได้ทั้งวันเพราะว่าละเอียดแล้วแต่เจาะที่ผมสุ่มตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะ
ครับ
ครับว่าเพราะว่ากระจายองค์เพราะฉะนั้นพระแต่ละองค์ครับจะ มีจุดที่ไม่เหมือนกันนะครับอย่างเงี้ย นะครับ นี่ก็เป็นเหล็กไหลไพดำอยู่ข้างบน คือเขาเป็นดำนะครับแต่ว่ามีความวาวของโลหะนี่เราเจอทั้งองค์ยังไง แม่เหล็กก็ดูดได้อันนี้ 1,000,000%
ไม่ต้องสอบไม่ต้องทดสอบแม่เหล็กให้ดู
เห็นนะครับ ทดสอบก็ได้ครับไหนๆก็ไหนๆ
<laughs> พี่อาจารย์เบาๆนะเดี๋ยวหัก
เป็นห่วงเหมือนกันครับอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตถือเลยแล้วกันไม่ต้องล้มนะครับ เนี่ยโอ้โหมาพุ่งมาเลยอย่างเงี้ยครับติดเลย อันนี้ปล่อยไม่ได้เลยถ้าปล่อยแตกเลยนะครับเนี่ย ดีผมใช่เพราะว่าผมแปะมานะครับ เนี่ยโอ้ดูดแรงมากเลยเพราะว่าอย่างที่บอกครับเราเห็นแล้วว่ามีกระจายอยู่ทั้งองค์นะครับนี่ก็มันก็สามารถที่จะนะครับบอกได้นะครับก็อันนี้เป็นองค์ประกอบที่หลักๆที่พูดว่าควรจะต้องมีนะครับ ครับ โอเคครับมี
อ่ะพี่เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเลยพี่พยับมีข้อสงสัยเกี่ยวกับองค์นี้ไหมในมุมของพี่
อันนี้ ข้อสงสัยไม่มีเพราะว่าเราทราบอยู่แล้วว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จแท้ข้อสงสัยไม่มีแต่ ความเข้าใจเพิ่มขึ้น ความชัดเจนเพิ่มขึ้น
ความชัดเจน
ความชัดเจนเพิ่มขึ้นความเข้าใจเพิ่มขึ้นจึงทำให้เกิดความมั่นใจยิ่งขึ้น
พี่ก็ถ้าขายก็มั่นใจนะพี่
อะไรนะฮะ
ถ้าไปขายคนอื่นต่อหมายถึงว่าไปขายคนอื่นต่อนี่ความชัดเจนยิ่งขึ้นเลยเนี่ย
อ้าวก็มันของจริงๆชัดเจนแบบ ไม่ต้องสงสัยอันนี้คือเรียกว่าไม่ต้องสงสัย
ครับอันนี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วก่อนคลิปนี้ดูด้านหลังหน่อย
ดูได้อาจารย์ครับเราจะดูพระเนี่ยเราควรดูด้านหน้าหรือด้านหลัง
ดูทั้งสองด้าน
ดูด้านข้างด้วย
ครับ ด้านข้างด้วยใช่ครับต้องดูหมดนะฮะ
ดูทุกแห่งด้วย
นี่เดี๋ยวจะดูด้านข้างกันด้านข้างก่อน
เนี่ย ดูด้านหลังก่อน ขอดูด้านหลังนิดนะฮะ
ครับ
อย่างด้านหลังนะครับหลาย คือต้องบอกว่า พระเนี่ยนะครับ อันเนี้ยโอเคมวลสารเหมือนด้านหน้าเลยนะครับแถมแร่เหล็กเยอะด้วยนะครับ นะฮะเนี่ยเยอะมาก นะครับเดี๋ยวผมค่อยๆขยับนะฮะ ดูภาพรวมกันนะครับ ด้านหลังเนี่ยเราดูนะครับลักษณะเนี่ย ทุกท่านจะเห็นว่าลักษณะเนี่ยเหมือนแผ่นหินนะถ้าขยาย
ครับ
เหมือนแผ่นพวกหินอ่อนหินกระเบื้องเลยนะอันนี้เป็นคุณสมบัติของ
ครับ
ปูนเปลือกหอย ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ ไม่จำเป็นว่าจะต้อง คือหลายคนบอกว่าพระแท้เนี่ยบางทีต้องมีหนอนด้นมีแล้วแต่
ครับ
องค์ประกอบจะเกิดเรา ไปจำกัดตรงนั้นไม่ได้แต่สิ่งที่เราต้องดูคือหนึ่งเนี่ย นะครับธรรมชาติของผิวแล้วก็มวลสารจะต้องมีครบนะครับ แล้วดูลักษณะครับอันนี้ลักษณะเนี่ยเขาจะลายเหมือนพื้นกระเบื้องเลย
ครับ
เห็นไหมฮะมีการแตกแต่ว่ารอยเส้นพวกนี้จะอยู่ภายใน
ครับ
แตกอยู่ภายในนะครับด้านหลังส่วนใหญ่เป็นแบบนี้มันจะไม่ค่อยมีร้าวออกมาข้างนอกนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า เวลาพระออกจากแม่พิมพ์เดี๋ยวว่าเข้าไหว้ทีหนึ่งเวลากดออกมาเนี่ยมันต้องวางตากเอาไว้
ครับ
นะครับส่วนใหญ่หลังจะเรียบถ้าจะมีรูมีอะไรนี้คือจะเป็นกลุ่มที่เป็นผงเกสรที่หลุดออกมา โอกาสที่จะไม่เรียบเนี่ยก็มีสูงโอกาสที่เรียบก็มีอันนี้อยู่ที่เนื้อ
ครับ
นะครับ
อาจารย์แต่ก่อนนั้นเขาใช้เครื่องอะไรผสมสมเด็จเป็นยังไม่มีเครื่องตีเหมือนปัจจุบัน
ไม่มีครับก็
ใส่โคโค่
นวด อันนี้หยกนะฮะเจอละ
ครับ มีหยก
นี่ก็คือทองต้องมีนะฮะ
ครับ
หยก นะครับมีนะครับ
ครับ
อันนี้ไม่ใช่ดินเพราะว่าไม่ใช่ดินโป่งเพราะว่าเป็นก้อนและซ่อนอยู่ข้างในเนื้ออยู่ใต้ผิวทีนึงนะครับ
ครับ
นี่เป็นหยกที่เจอนะเป็นสีเขียว อันนี้เราก็อย่างที่บอกผมต้องพยายามดูไว้ให้ครบนะครับนี่ก็คือเราไล่องค์ประกอบว่ามีเม็ดมีทอง
อ่า
นะครับมีเหล็กไหลอันนี้มีเหล็กไหลครบด้วยนะครับมี
ครับ ครับ
เป็นที่เป็นสีเงินแล้วก็เป็นสีดำมีผงแม่พิมพ์เผานะครับ
ครับ
แล้วก็มีพระกำแพงมีผงพุทธคุณนะครับ
ครับ
คราวนี้ด้านข้างครับ เราก็ต้องหา ก็ได้
นี่ด้านข้าง
ด้านข้างนะครับปกติเนี่ย แล้ว
อาจารย์ช้านิดนึงครับเดี๋ยวนิดนึงนะ
โอเคครับ นี่ครบหมดเลยมวลสารครบหมดเลย
อันนี้คือด้านข้าง
คือด้านข้างเนี่ยสาเหตุของการไม่เรียบเนี่ยมีหลาย เหตุผลด้วยกัน
ครับ
หนึ่งเวลาตัดเนี่ย มวลสารอย่างเงี้ยมวลสารมีเยอะเนี่ยมวลสารโดนไม่ว่าจะเป็นมีดเลยแล้วแต่จะเรียกว่าตอกก็ได้
ครับ
จะพามวลสารไปด้วย นะครับสอง
จะโยหมายถึงว่าจะเบี้ยวเอี้ยวตามลักษณะของรอยตัด
เอี้ยวตามด้วยสองนะครับรอยแตกเนี่ยครับ รอยหดรอยแตกของผงเนี่ยมันจะมีมากกว่าด้านหลังกับด้านหน้า นะครับหนึ่งด้านหน้าเป็นการกดพิมพ์
ครับ
ดึงออกมาเลยแต่ว่าด้านข้างเนี่ยมันมีการเสียดสีเกิดขึ้นไม่ว่าจะออกจากแม่พิมพ์หรือไม่ว่าจะใช้การตัดการเสียดสีเนี่ยมากกว่าด้านหลังเนี่ยการเสียดสีน้อยที่สุด
ครับ
เสร็จปุ๊บวางตากเลยนะครับ
กดไม่เต็ม
ครับ
กดไม่เต็มด้วย
อาจารย์ มี
ใช่ครับ
บางกลุ่มเนี่ยเขาการศึกษาวิธีการตัดเนี่ยเขาศึกษาเพื่ออะไรว่าตัดเฉือนหรือตัดออกจากกดขึ้นกดลงอะไรเงี้ยตัดจากด้านหน้าหรือด้านหลังอะไรยังไง
คือต้องบอกว่าจริงๆอะพระเนี่ยเดี๋ยวถ้าเราได้ปั๊มนะ
ครับ
ตัดจากหน้าไปหลังอยู่แล้ว
พระนี่คือตัดจากหน้าไปหลังอยู่แล้วเพราะว่าได้เห็นขอบได้กรอบ
แน่นอน ครับ เพราะไม่ ถ้าตัดจากหลังมาหน้ามันต้องคว่ำอะหน้าพระก็จะติดพื้นไง
ครับไม่เห็น ครับ
คราวนี้หลังเรียบเพราะว่าหลังเนี่ยถ้าไปวางบนเปลือกไม้ก็จะเป็นอีกแบบนึง
ครับ ครับ
นะครับหน้าเนี่ยต้องหน้าจะต้อง ไม่กระทบอะไรเลย
ครับ
แล้วก็ตัดข้างเท่านั้น
เขามีเฉือนไหม
คราวนี้ทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับ
อย่างมันไม่ได้หมด
เฉือนก็ได้เพราะว่าคนทำให้ท่านเยอะแยะเต็มไปหมด
ครับ
แล้วแต่ว่าคนนั้นเขาทำสะดวกอะไร ถ้าเขาทำสะดวกแบบนี้เขาก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
นะครับ
คือมีคนศึกษาเรื่องว่าตัดยังไงด้วย
ครับ คือผมถือว่าเป็นองค์ประกอบหนึ่งแต่ว่าไม่ได้
ไม่ได้เป็นตัวตัดสินใจ
เป็นตัวตัดสินแต่ถ้าออกมาเรียบเลย
อะไรอย่างนั้น
เรียบแบบเรียบกริบเลยนะอันนี้
อ่ะ
ใหม่แน่นอนยุคใหม่เพราะว่าใช้แม่พิมพ์อัตโนมัติ ถ้าเรียบแบบเรียบกริบนะ
อ๋อ อ่ะแสดงว่าการตัดนี้เป็นข้อดูได้วิดูเกแท้ได้ว่าสร้างใหม่หรือไม่ใหม่ได้
ได้
ถ้าเรียบกริบเลย
ครับ
ครับ
ก็คราวนี้ยกเว้นว่าคนที่ทำพระใหม่เนี่ยจะยอมลงทุนปั๊มมือเสียเวลาหน่อย แค่นั้นเอง แต่ว่าส่วนใหญ่เขาทำเพื่อธุรกิจนะครับก็ต้องทำให้ขายเร็วที่สุดทำวันนี้พรุ่งนี้ขาย
อาจารย์ครับไอตัวที่แม่เหล็กดูดติดไม่ดูดติดเนี่ยคนปลอมลืมไหม
ครับ
คนทำพระปลอมลืมใส่ตัวนี้ไหม
อ๋อ แต่ก่อนเขาไม่รู้เลยไม่ใส่วันนี้ใส่เยอะแล้ว
แต่ก่อนโน้นเนี่ยคนทำพระปลอมเนี่ยไม่รู้นะครับว่าสมเด็จ
แต่ถ้าเขาใส่เขาก็ใส่เหล็กธรรมดาวันหนึ่งมันก็ต้องเป็นสนิม
ถูกครับ ถูกครับ เป็นสนิม
พอต้องสนิมเราก็ต้องมองเห็นความเป็นสนิมของอันนี้เราก็มอง
ง่าย ง่ายเลย
ใช่ครับ
ชัดๆหลอกไม่ได้หรอกครับ
คือพระใหม่แพ้น้ำ
อ่า
หนึ่งคือมีสนิมเหล็กนะครับสองเนี่ยใช้กาวพวกนี้ทำรถเขาจะเป็นกาววิทยาศาสตร์
อ่า ครับ ครับ
ใส่น้ำอุ่นน้ำร้อนเนี่ยเดี๋ยวออกอาการแล้ว
ครับ
ครับ
นี่คือพระใหม่ที่ทำปลอมเนี่ยสังเกตง่ายเลย
ครับ
ยิ่งแม่เหล็กดูดติดเนี่ยสักพักหนึ่งส่องตรงแม่เหล็กเลยส่องตรงที่เป็นเหล็กเลย
ครับ
สนิมขึ้น
แล้วก็ความธรรมชาติพวกนี้ครับเขาเรียกว่าความธรรมชาติของการหด ของเนื้อนะครับ
ครับ
มันจะไม่มีแบบนี้
ครับ
เขาก็จะเรียบตึงอันนี้ก็เรียบครับแต่ว่าพอดูละเอียดปุ๊บเนี่ยไม่เรียบ มีชั้นมีลำดับการหดอยู่
อ่ะเดี๋ยวอีกสักครู่อ่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ